หากกล่าวถึงดินสอพอง แล้วไม่เอ่ยถึงจังหวัดลพบุรี เห็นทีคงจะไม่ได้ เนื่องจากได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่ผลิตดินสอพองดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งคำว่าสอ นั้นได้มาจากภาษาเขมร แปลว่า ขาว ดินสอพอง จึงหมายถึง ดินสีขาวที่ขึ้นรูป ในอดีตชาวบ้านได้เรียกดินที่นำมาทำดินสอพองว่า ดินกลาง ซึ่งก็คือดินมาน หรือปูนมาน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า มานสโตน มาน มีประโยชน์เป็นตัวปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้มีสภาพเป็นกลาง อุปกรณ์การเรียนประเภทเครื่องเขียนที่ใช้คู่กับกระดานชนวน และสมุดข่อย มีวิธีการทำที่แตกต่างกัน แบ่งได้ดังนี้ 1. ดินสอหินหรือดินสอขาว 2. ดินสอดำหรือดินสอตะกั่ว 3. ดินสอพอง ดินสอหิน มีสองสีคือ สีขาวและสีเหลือง ได้พบจากหินที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหินอ่อนสีขาวอมเหลือง ดินสอหินอาจทำจากหินดินดาน นำมาเลื่อยเป็นแท่งและเหลาเป็นรูปดินสอ มักจะฝนให้แหลมกับพื้นซีเมนต์ จึงเป็นที่มาของคำว่าการฝนดินสอ ดินสอหินใช้เขียนคู่กับกระดานดำ ดินสอพอง วิธีการทำ โดยใช้ดินขาวโขกให้แหลก ผสมแป้งร่ำ และน้ำ น้ำผึ้ง คลึงดินสอลงบนกระดาน ปั้นเป็นแท่งทรงกระบอก ขนาดพอเหมาะ พรมด้วยน้ำตำลึง ตากแดดให้แห้ง แล้วจึงใช้เขียนได้ ดินสอพองใช้เขียนคู่กับกระดานชนวน ดินสอดำ เป็นดินสอที่ทำมาจากแร่ถ่านเหล็ก ตะกั่วดำ ใช้วาดรูปและเขียนตัวหนังสือ สามารถลบแก้ได้ง่าย เส้นดินสอเป็นสีดำ มีเนื้อแข็ง แต่เปราะหักง่าย ดินสอดำนั้นมีหลายชนิด บอกความแข็งและอ่อนด้วยภาษาอังกฤษคือ HH หมายถึงเนื้อแข็งมาก HB เนื้อค่อนข้างแข็ง B เนื้อค่อนข้างอ่อน แต่มีสีที่ดำกว่า HB BB เนื้ออ่อนแต่สีดำอย่างมาก และนี่เป็นเพียงเนื้อหาส่วนหนึ่งของดินสอที่พบในประเทศสยาม สิ่งสำคัญนั้นคงจะเป็นวิธีการทำที่ควรสืบทอดบอกกล่าวถึงคนรุ่นหลังต่อไป ช่วง ช่างสรรหามาทำ วัสดุหลักที่ต้องเตรียมการ ดินสอพอง แป้งร่ำ น้ำมันจันทร์หรือน้ำอบ น้ำผึ้ง ใบตำลึง ขั้นแรก ทำการคั่วดินสอพอง ให้ใช้ไฟอ่อนๆคั่ว เนื่องจากดินสอพองนั้นมีความชื้น จึงจำเป็นที่ต้องกำจัดออกด้วยการใช้ความร้อน ผลที่ได้ ดินสอพองจะเบา เนื้อละเอียด ไม่จับตัวเป็นก้อน สามารถนำไปผสมต่อได้ง่าย วัสดุขึ้นรูปดินสอพอง ดินสอพอง แป้งร่ำ น้ำผึ้ง น้ำอบ น้ำเปล่า แผ่นรองปั้น ตักดินสอพองลงใส่ภาชนะที่จัดเตรียมไว้ ผสมแป้งร่ำ โดยอัตราส่วน ดินสอพอง2ส่วน แป้งร่ำ1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำทีละน้อย ค่อยๆผสม ให้เนื้อออกมาในลักษณะของครีม เห็นกันชัดๆนะครับวัยรุ่น เป็นครีมๆอย่างนี้นะเติมน้ำอบ ให้มีกลิ่นหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันแล้ว ต่อไปเป็นการเติมน้ำผึ้ง ใส่ลงไปให้พอปั้นได้ หากเติมน้ำผึ้งมากเกินไป เนื้อจะแข็งและแตกง่าย แก้ไขด้วยการ เติมดินสอพองเข้าไป หากใส่น้ำผึ้งน้อยไป ก็ไม่สามารถที่จะปั้นขึ้นรูปได้อีก ดังนั้นจึงควรผสมให้ได้ปริมาณที่พอดี ตักลงบนกระดาน นวดดินสอให้เป็นก้อน จากนั้น คลึงรูปให้คล้ายแท่งเทียน หรืออีกในรูปแบบหนึ่ง ปั้นให้เป็นก้อนกลม จากนั้นรูดให้เป็นแท่ง ตามขนาดที่พอเหมาะ เมื่อปั้นเสร็จแล้ว รอให้แห้ง ในขณะที่รอนั้น ให้ทำการคั้นน้ำจากใบตำลึงด้วยการบด หรือตำ เมื่อได้น้ำมาแล้ว กรองเอาเพียงส่วนที่เป็นน้ำ เทรวมกับดินสอพอง ที่ผสมเหลือไว้ คนให้เข้ากัน ทาลงไปที่แท่งดินสอพอง น้ำตำลึงจะช่วยเคลือบดินสอพอง ไม่ให้ดินสอพอง เลอะมือเวลาที่เขียน รอให้แห้ง เป็นอันสำเร็จกระบวนการการทำดินสอพอง